โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 สถานปฏิบัติธรรม สวนป่า ปุณณมีศรีสปาวัน บ้านหนองรูแค่ ตำบลภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเขตของสวนป่าหนองเม็ก ลุมพุก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระแสไฟฟ้าที่ใช้อยู่ภายในวัดก่อนหน้านี้ จึงมาจากเครื่องปั่นไฟที่ใช้น้ำมันเป็นพลังงานเชื้อเพลิงเท่านั้น เราจะไปติดตามกันครับว่า หลังจากที่ทีมงานจิตอาสาจากโตโยต้าคนจริงสร้างสุข พร้อมทีมงานของอาจารย์พีรพงศ์ภัทรพันชัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้นำนวัตกรรมชุดผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และแบตเตอรี่เก่าเพื่อเก็บพลังงานมาติดตั้งแล้ว วันนี้พื้นที่แห่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร
เพราะเราสวดมนต์มันก็สะดวกเห็นตัวหนังสือมันชัด เราไม่ต้องมาถืออย่างนี้เอาส่องอย่างนี้ แล้วพอมีไฟอย่างนี้แล้วก็ เราไม่ต้องใช้ไฟฉายค่ะเราเดินไปตามสะดวกเลย ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะมันมองเห็น
หลังจากที่ทีมงานจิตอาสาจากโตโยต้าคนจริงสร้างสุขได้ลงพื้นที่ติดตั้งชุดผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว ทางพระอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ได้เริ่มทดลองใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ ในรูปแบบต่างๆ นอกเหนือจากใช้ไฟฟ้าส่องสว่างยามค่ำคืนเท่านั้น และจากการใช้งาน พระอาจารย์ได้สังเกตเห็นว่าบริเวณตัวแปลงกระแสไฟ หรืออินเวอร์เตอร์มีความร้อนมาก ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้โทรปรึกษาช่างถึงอาการที่ผิดปกตินี้ให้ช่วยหาทางแก้ไข
นมัสการครับ
เจริญพรโยม
อาจารย์ครับจากที่คราวที่แล้วที่ทางทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนะครับได้เข้ามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้มีการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือช่วงใหม่ๆแล้วก็ใช้ในป่าก็คือใช้หลอดไฟของ LED แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือใช้กระติกน้ำร้อนแล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงด้วย
อ๋อก็เรียกได้ว่าเอามาใช้ได้ประโยชน์เยอะแยะเลย
ใช่ ประโยชน์เยอะแยะอยู่
และทีนี้เนี่ยการใช้งานมีปัญหาอะไรไหมครับ
ในช่วงหลังๆเนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้นี่ก็คือใช้นานๆไปเนี่ยใช้นานไปแล้วก็ที่ระบบของการแปลงไฟแล้วอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมีปัญหามันจะร้อน ร้อนแล้วก็บางทีระบบการใช้งานบางทีก็ขัดๆข้องๆบ้างอยู่
เอาละครับถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูปัญหาบางเรื่องที่เกิดขึ้นดีกว่านะครับว่าจะรับมือกับมันยังไงครับ นี่ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์
ตัวตู้ control
ครับ
ที่ เราเดินสายไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์
ครับ
มานะครับตู้เขาก็จะมีหน้าที่นะครับ ประจุไฟลงแบตเตอรี่ เราจะเอาไฟเนี่ยไปใช้ก็คือเราก็จะมีตัวแปลงไฟนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยเสียงดังที่มันเกิดขึ้นแปลว่าพัดลมเขากำลังระบายความร้อนอยู่
ครับ
มีการใช้งานนะครับมีการใช้งาน
แล้วปัญหามันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าในอนาคตถ้าพัดลมตัวเนี้ยมันเสีย
ครับ
คือมันจะไม่มีเสียงดังของพัดลม
ครับ
ตัวเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะอุ่นๆ
ฮะ
แต่ถ้ามันร้อนจีเราจับไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าระบบมันมีปัญหาแล้ว
ครับ
เกิดจากหนึ่งการระบายอากาศในห้องเนี้ยเพราะฉะนั้นห้องที่เก็บอุปกรณ์พวกนี้จะต้องมีการระบายถ่ายเทอากาศที่ดี
อ๋อแล้วทีนี้วิธีการแก้ไข
นะครับ ในเบื้องต้นครับในเบื้องต้นนี่ก็คือว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีการเจาะช่องเพิ่มเพื่อให้อากาศถ่ายเท
เราทำอะไรบ้างครับ ฉะนั้นเราก็แก้ไขด้วยการทำให้มีอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น
ครับผม
นะครับอันนี้ก็น่าจะแก้ไขได้จบ
ครับผม ครับผม
นอกจากแสงสว่างที่มีเพิ่มมากขึ้นเพียงพอต่อความจำเป็นของผู้มาปฏิบัติธรรมในยามค่ำคืนแล้ว สถานที่นี้ยังเป็นที่สนใจของกลุ่มโรงเรียนในชุมชนรอบๆมีครูนำนักเรียนมาฟังธรรมเทศนาจากพระอาจารย์เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจ และนักเรียนยังได้เรียนรู้ถึงพลังงานแสงอาทิตย์จากบอร์ดความรู้ภายในศูนย์เรียนรู้ที่ได้จัดทำไว้เมื่อครั้งที่ผ่านมา
มาที่นี่ได้ประโยชน์หลายประสบการณ์ค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ จากพลังงานแสงอาทิตย์ และได้เรียนรู้จากอุปกรณ์ที่ติดตั้งจริงในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ และที่สำคัญเด็กๆได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พึ่งพาตัวเองได้ และพระอาจารย์ท่านยังให้การอบรมคุณธรรม จริยธรรมกับเด็กๆอีกด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับการที่จะเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับอย่างเช่นไปเข้าห้องน้ำค่อนข้างจะยากลำบากแล้วก็อันตรายพอสมควรนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนะครับคนในชุมชนเองหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับสามารถทำให้สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้สามารถที่จะมีไฟใช้แล้วก็มีความสุขได้อย่างยั่งยืนนะครับนอกจากนั้นนะครับสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ยังกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการพึ่งพาแล้วก็ดูแลตัวเองได้ทำให้ทุกคนมีความสุขได้อย่างยั่งยืนครับ